สาวกัืเนสาวกพือนะเอาพ่อใหญ่ล้วตันสบายดีพี่น as ้องระวังลมเด้อมาเอาสบายดีย um> um> ้ำแรงแรงระวังระวังสบายดีป้าลุง เราไหว้ดีไปเด้อปะเริงพ่อมนอนเลยใส่ชุดนอนเลยเบาะไปพี่น้องมือนี้ทามาสองเบิ่งสมวิวเขาเจ้าเห็ดการเจือนฮอดไซสแล้วมาสมวิวพระอาทิตย์กำลังจะตกดินจ้า ตะวันจะตกดินแล้วกระตุ๊กกระตุ๊ดนี่วิวงามๆพี่น้องมากับน้องมะนาวจะเป็นตกดินตลาห้าแล้วขาเจาเริ่มแก่ดินปลายดอนล้วบ่นี่ขาเจะเห็ุทางลงมีบักน้ำพี่น้องคนสิบประเหตดการเตือนอยู่ดอนน้ำบอก สังเกตเบื้องหน้มีเหือหน้อยตกได้ลูกสบายดีพี่น,อน้องสบายดีพี่น,อน้องู้น,นสบายดีลูกระค่ะ ลลูมเขาถ่ายฮือเขาจะมาหากับแป้งได้ในน้ำหีนนี่เขาลงมาหาข้าวเดียว่าต้องไปหาก,ก,บกับเพีงไปนาเบียร์ป่ะนะโอ้ยนาเบียร์โอ้ย,อย,อย<笑><笑>เด็ดกาดได้นะว่าชักลงนี้หอมมากเลยใช่ อ่ะไปไปาลงไปลดมย่าังไปล่องไปดิอยูู่นเล็กๆนะาอู้ดันน้ากไหนลงไหมขนเนาะกเว้นตัวาเลยดตอนนีครับูนาเบียร์ว้ยนะนเขาม่นากล่งลไปลงปะานาเบียหานาเบียก่อนไปมันชิมืดป้าห่าเลยยังอยากไปหา ไปหานาเบียนาเบียเด็กดังไปได้ไหมไปหาหนอกได้ไหมตัดติ๊กเอาใบให้เขาหน่อนย,ยโอ๊ยตัวมีทงตัวเกษตรทงตัวตัว,วถ้าติ๊กเพิ่นก็นมาหายโมขเขาจะสิพังหลักนาเบียสบายดีป้าลุงนาเบียก็ล่อเกินสบายดีนะไหม <laughs> ในคนหล่อเขินบาตเนี่ยโอ้ยเปินเขินเปินเขินฮะผมบอกนั่นจีเปื่อนลงไปยังเนาะเนาะนาเบียลงแล้วไหมนาเบียเขินสบายดีสบายเปื่อนเบิดเลยเสีอชุดนอนนะพ่อพ่อมนอนเลยเปื่อนเบิด์เลยที่ได้นอนอยู่บ่ ดยพี่ทั้งพี้น,อนบอกไงเรสี่อย่างลงแคมของใช้ครีบ <c oughs> ถัยงยูทูบอยู่ถงยูทูบเด็ะวิวเลยหอดพันหรอวะเออหอดแล้ว ยังมาแล้วไมเซลฟี่เราก็สิสันๆเนาะเอาเขากรองมาเห็นไมเซลฟี่พี่น้องเอ้ยหาใส่ได้เนาะคือมื่นแถวป่ะไปเวียนตุ๊กเลยนะจ้าชอบไม่เซลฟี่มากเลยพี่เนาะไม่เซลฟี่ของหนูไปพูนเนาะอย่างโลกไปเรื่อยๆคนหน่อยแห่งน้านาาแล้วเราจะกลับเมืองบาดา่คืออยู่ อยู่สาวมะนาวแห่งหาวบิ่งกลับกล่องก่อนโอ้โอ้สั่นสั้นอ้ามือเลยสบัดอ่าถาบักอันนี้พี่น้องเพื่อเพื่อบักใหไงข้าเจ้าแก่ไปแหละแก่ดินนะป้าเป็นไอพี่น้องเจ้าหินมันจะใช่หรอกกระเดียอเถอะโอ้ยทางเขาอยากลงมาเอารถลงมาได้จ้ะไล่ลงแนวคลองเลยก็ได้โอ้อันนี้เป็นตัวอีพอว่าเออราบอกยาขีดสลิงลงมาไอ้บ้างนะ มันก็บริสันตประเดี๋เลยวเลยข้าคืนใครชอบพระชุกเนาะมันบโขึ้นไปทีมไว้อยู่นี่แหละฮูลโไปถ่ายหนังเรือผูกขากบนานหน้อยขากลายเออขากคือเออขากขากพี่น้องอ๋อรีวิวรีวิวนี่เป็นบ้านยังลูกบ้านยังนี่ฮะบ้านขั้นถาดจานเมืองไซบูทอง แข้งสวันด์นเขตพี่น,ออน้องบวดจืดซ้บปีนหนามาชีไทยพูดไม่นี่เฮ้ยหยาดปีนมาปีนมามานิ้มสองนิ้วนิ้มช่วยมากเลยนิ้มเะไดได้นิ้ม <laughs> อาขาดแทะป๊บ่ไปลูกยันตกน้ำยายไปไปฝาเอาไหม บบยานลูกเี่ยปช่งกระโดดเถอะนี่ชูงเฮงผู้ลาซาลาซาหนามเฮือยอนอะด้ายละมันมืดได้เลยอาะมันมืดหน่บ่เอาเพิ่มแสงบึงเนี่ยเพิ่มแสงก็สวย ฉันเขาน้ำเน็กก้อง oh. <laughs> ไให้่ที่หนุ่มนังเนาะโโห้่หวังเยอะลูกนาะเมื่อนี้ต้องไดิ้ปี่ยนเร็วละชุดนอนถ่ายในไหมไปจากใดคอนเทนต์หูเป็นหนังก่อนยินเดินไม่อยากเอาไว้ใส่นื้อเหรออยากจะรวยโลคันแ่มันดีเลยมาจะได้จีบไผ่ đi nó chìm vô vô phá Vừa, Ủa, sao? Ủa, nó mà con nhảy thế Mà con này nó, đúng không? Cái luôn, chìm vô bán đồn Ủa, à, ăn chìm vô vô phá Ủa, à, à Chìm vô vô phá rồi no Cái, này, cái này. <laughs> ผู้สาวครับเพือ่อนผู้ <laughs> สาวครับเพื่อนี่นะโอ้อยบางงา,งามหนึ่งเอ,เอาขึ้นนาคิดโอ้ยมะนาวหน่อยเอ้ยมันยากรศยมแรงบ้านเฮาเนาะ ผู้หญิงก็ขับเรือได้นะจ๊ะพี่สาวเราเก่งแต่ทำขับบุเป็นด้วยหนุ่ยน่าเทขนาดเลยพี่น้องนานโค้งก็ได้ปาปผู้เจ้าชมเมืองบันดอนพี่น้อง เอื่อยห้าเลือดขนาดครับเพื่อับเป็นโอ้สิ่งเป็นชิงเลยปัพย่าใหญ่อนาโคงมือนัอ้อนอามืออาลงมาถ่ายขีบนะนั่งมึงโอกโหไปพี่นออ้องคำเด้อบาดมืดเลยบาดนี้ป้าเมือ่อแห้งามเนาะบาดน,นี้ป้าวิวพี่น้องเอออยู่แคมของกับแบบนี้ละจ้าได้ส้มบรรยากาศธรรมชาติบนทางขึ้นเฮาว่าเป็นผู้อย่าไปมาย่างดีๆ โอเคเล้วจ้ะพี่น้องจา้าสำหรับคลิปนี้เดีย๋ยวขอจบคลิปเพียงแค่สำนีก่อนเด้อฝากฝากคนหลค์กดน,นี้บายบายพอกันคลิปหนาเด้อพี่น้องเด้อเก็บภาพไว้เพียงสำนีอ่างามแหงเนาะพอกันคลิปหนาจา้ะปุรายามมอง